ก็เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ เดี๋ยวเชิญซินแสจิวด้วยค่ะจากสำนักมังกรเขียวนะคะ เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือซินแสจิวนะคะ
ครับ
มาจากสำนักมังกรเขียว
ใช่เลยครับ
ได้ค่ะว่าอันนี้ก็เพิ่งบินกลับมาจากเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปดูฮวงจุ้ยที่ดินนะฮะที่เขาจะสร้างโรงงานที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่งจะบินมาเนี้ยนะฮะมาถึง6
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยว
โมงเย็นแล้วก็มาถึงเนี้ยทุ่มหนึ่ง
แล้วก็มาถึงนี่ทุ่มหนึ่ง
ใช่ใช่
นี่ที่รถไม่ติด
ใช่ใช่ดีที่เป็นวันหยุดยาวนะอ่าอือฮึ
อ่ การปรับโหงวเฮ้งรับทรัพย์
ครับ
เราสามารถปรับยังไงปรับตรงไหนได้บ้างเพราะว่าเมื่อวีคที่ผ่านมาลูกน้ำคุยกับคุณหมอในเรื่องของการปรับหน้าผากไปแล้วแต่ว่ามันมีส่วนอื่นอีกไหมคะที่สามารถช่วยปรับได้
คราวนี้ อืม ปรับหน้าผากอ๋อ อืม คือโง่เฮงเนี่ยมันมาจากคำว่าไอ้โง่เนี่ยคือห้าเฮงเนี่ยคือลักษณะนะฮะถ้ามาเทียบกับหน้าคนเนี่ยหนึ่งก็คือห้าภูเขานะห้าภูเขาก็มีหน้าผากจมูกคางแล้วก็แก้มทั้งสองนะอันนี้เรียกห้าภูเขานะฮะแต่เราทำให้ห้าภูเขาเนี่ยเด่นนูนมีพลังนะฮะบางคนอะแก้มตอบๆคือไม่มีแก้มเลยก็แก้มนี่คือภูเขาอุปถัมภ์
อืม อืม ค่ะ อื ม หมายถึงว่าแก้มแบบตอบคนหน้าแก้มตอบตอบไปเลย
อ่า ใช่เหมือนคนข้างๆผมเนี่ยฮะแก้ม
อันเนี้ยไม่ดีใช่ไหมคะแก้มตอบ
แก้มแก้มแก้มเขาดีเนี่ยคนข้างๆผมเนี่ยแก้ม
อ๋อถ้าแก้มตอบไม่ดีต้องมีแก้มแบบนี้
เหมือนน้องลูกน้ำ แก้มดีมีแก้มแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่ามีคนอุปถัมภ์ยังไงก็คือไม่ลำบากไม่ลำบากก็ลำบากไม่นานยังไงก็ต้องรวยเพราะมีคนอุปถัมภ์ส่งเสริม
อืม สาธุ
นะฮะแล้วอีกงูเขาต่อไปก็คือจมูกจมูกคือจงซัวคือภูเขาต้องมีเนื้อมีนูนขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ
อืม
อันนี้เนี่ยจะเกี่ยวเรื่องสุขภาพด้วย
อื
นะฮะสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็หน้าผากอย่างที่คราวที่แล้ว
ม คุยไปแล้วใช่ค่ะ
นะฮะหน้าผากเนี่ยมันเป็นพลังฟ้านะฮะคือโง่เฮงคนเรามันจะแบ่งฟ้า คนแล้วก็ดินนะฮะหน้าผากเนี่ยเป็นพลังฟ้าพลังฟ้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภเราได้ก็คือมาจากตรงหน้าผากเราต้องสวยต้องเด่น
อืม หน้าผากต้องนูน
นูนเด่น
แก้มต้องแบบมีเนื้อแก้มแก้มห้ามตอบอันนี้เราก็สามารถแบบเป็นในส่วนของการเติมเต็มได้เพื่อให้แบบมันมีแก้มขึ้นมามีหน้าผากที่นูนขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วมีบริเวณตรงไหนอีกไหมคะ
แก้มต้องมีเนื้อ เติมเต็มได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วยังมีคางคางอย่างหนึ่งคางเนี่ยมันเป็นพลังของธาตุน้ำหน้าผากเป็นพลังธาตุไฟมันก็จะมีธาตุที่มันต้องรับกันนะฮะไอตัวคางเนี่ยมันเกี่ยวพลังของธาตุน้ำแล้วมันอยู่ใกล้ปากปากคนเราก็เป็นจุดที่รับทรัพย์ได้เหมือนกันเพราะนั้นต้องมีคางเนี่ยเพื่อให้เก็บทรัพย์อยู่
ข้าง อืม อื ม ค้างนี่หมายถึงว่ามีเหนียง
มีไม่ได้เหนียงครับมีแค่เนื้อตรงเนี้ยฮะ
เนื้อค้างก็คือค้างห้ามตัดเหรอคะ
ยัง ห้ามตัดห้ามสั้นห้ามเป็นบางคนจะเป็นรอยแบบ
บุ๋มบุ๋ม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ไม่ดีคือการที่ว่าคนเราเนี่ยมีริ้วมีรอยถ้ามันอยู่จุดไหนเนี่ยของห้าภูเขาเนี่ยก็จะมีปัญหาต่อจุดนั้น
อื ม ก็คือไม่ดีเราก็ต้องมาปรับซึ่งมันก็จะมีวิธีการปรับหลายๆแบบอย่างเช่นแบบการเติมเต็มหรือว่าการพวกฉีดแบบ
นะฮะ ก็จะไม่ดีแล้วก็ต้องมาปรับใช่ อืม ถูกต้อง
ลดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้หน้าเรามีริ้วรอยให้หน้าเราดูแบบเต่งตึงเรียบเนียนอันเนี้ยคือดี
ถูกต้อง ใช่ให้ เราตึง ใช่ใช่ฮะ
อื
นะก็นั้นเนี่ยหลักๆคือ5ภูเขานะฮะแต่ว่าจะมี3ภูเขาหลักก็คือแก้มทั้งสองและคางไอ้ตรงเนี้ยถ้าโยงมาเนี่ยมันจะเป็นรูปตัววีตัววีเนี่ยเป็นตัว
ม นี้ได้ไหมคะ
วีที่แบบค้ำหน้าเราทั้งอันเลยนะนั่นแหละนะเพราะนั้นเนี่ยภูเขา3ลูกเนี่ยยังไงเนี่ยต้องมีต้องเด่นนะฮะเพื่อให้รองรับกับโงเ่เฮงของเรานะฮะแล้วคุณก็จะมีโชคมีลาภดีนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้1
อื ม
2 3
อืมก็คือสามจุดหลักๆก็คือต้องแบบหน้าผากต้องแบบหน้าผากโหนกนูน
นะฮะ หน้าผากก็โหนกนูนแต่ไม่ได้นูนมากแบบองค์ซิ่วนะ <laughs> โอ้ลูกซิ่ว
ก็คือหน้าผากคือดูมีรูปสวยดูโหนกนูนมีแก้ม
นะฮะ มีรูปสวยดูมิติคือแบบว่าค่อนข้างจะนูนนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างจะกว้างหน่อยกว้างกว้างแล้วก็นูนนะฮะอันนี้จะเป็นหน้าผากที่ดี
โอเค
นะฮะ
โอเคคุณอินอินถามว่าร่องแก้มมีผลกับโหงวเฮ้งยังไงบ้างคะ
จริงๆร่องแก้มเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้
ค่ะ
นะฮะไอ้ร่องแก้มตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นฮวบเหลง
เส้นอะไรนะคะ
ฮวบเหลงฮวบเหลงหมายถึงขาของคนเราหรือหมายถึงความมั่นคงเขาเรียกว่าเส้นฮวบเหลงนะถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องให้เส้นหนักลึกๆชัดๆเขาถึงว่าจะแบบมั่นคงอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอมาเป็นยุคนี้แล้วเนี่ยมันลึกชัดมันจะดูน่าเกลียดมาก
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะมันทำให้ความงามขาดไปแล้วมันทำให้คนนั้นแบบจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเชื่อมั่นตัวเองสูงมากเกินไปนะเพราะนั้นเนี่ยมีตรงเนี้ยนิดนึง
อื
ได้แต่ว่าอย่ายาวมาจนถึงเลยปาก
ม
นะฮะเขาเรียกเส้นพบเหล่งเนี่ยร่องเนี้ยห้ามอย่าพยายามอย่าเลยมาถึงปากแค่นั้นเอง
ร่องน้ำหมาก ก็คือร่องน้ำหมากร่องแก้มลงมาเพราะว่าในบางคนบางทีลูกน้ำเจอเคสอะเห็นร่องเนี้ยร่องแก้มลงมามีร่องน้ำหมากรู้สึกแบบ
ร่องแก้มตรงเนี้ย ใช่ ลงมา ตรงนี้เลยคือโงเ่เฮงจะไม่ดีแล้วนะคือมีได้บ้างแต่อย่าเยอะมากแล้วก็อย่ายาวจนถึงมุมปาก
ดูแล้วโง่เฮงไม่ดีเลยอะ อ
นะฮะถ้าเกิดบางท่านยาวถึงมุมปากแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องขานะฮะแล้วก็ช่วงนี้เกี่ยวเรื่องไตและมดลูกได้
ื ม อ๋อมันก็คือเหมือนว่ามันก็เป็นในเรื่องของการรับทรัพย์เรื่องของสุขภาพทุกอย่างสามารถดูได้จากรูปหน้าของเราทั้งหมด
ใช่ รูปหน้าเรารูปหน้าของเราทั้งหมดใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือศาสตร์ของโหงวเฮ้งกับเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ค่ะมันก็ยังใช้ร่วมกัน
มันก็ยังใช้กันร่วมกันได้อยู่แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะฮะอย่างสมัยเมื่อสัก20ปีก่อนผมเรียนโงเ่เฮงใหม่ๆหน้าคนเราหน้าโงเ่เฮงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแผ่นรูปหน้าว่าโงเ่เฮงแบบเนี้ยที่สมัยเขาเรียนกันเนี่ยมันจะมีคนอย่างนี้หน้าอย่างนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ
อืม อืม เดี๋ยวมีเคสตัวอย่างค่ะ
ไอ้แผ่น ขาว
แผ่นไหนคะอ๋อ
รูปหน้า แผ่นอายุ
ลูกน้ำก็งงๆนะคะ
นี่ลูกน้ำถือไว้นะนั่นนะ
<laughs> ได้ค่ะ
เนี่ยหน้าแบบเนี้ยคนปัจจุบันมันจะเห็นแบบนี้ไหมล่ะ
ไม่เห็น
<laughs> มันจะไม่เห็นแล้วมันจะหายากมากนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าถามเรื่องเส้นหัวเปล่งก็คือเส้นนี้ เห็นไหมในเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเส้นเนี้ยก็จะยาวอยู่แค่เนี้ยจะไม่เกินลงมามุมปากนะฮะอันนี้คือจะยาวอยู่แค่นี้ทั้งสองข้างนะฮะแล้วอันนี้ก็หมายถึงขาหมายถึงสุขภาพหมายถึงความมั่นคงทางการเงินเพราะว่ามันลากมาจากจมูกเราจมูกเราเนี่ยคือจุดเก็บทรัพย์ก่อนนะฮะแล้วอันนี้คือความมั่นคงนะฮะบางคนถ้าเส้นเนี่ยแบบว่ายาวเกินเนี่ยก็รั่วหมดนะฮะถ้ายาวเกินก็รั่วถ้าไม่ม
อืม อ๋ออย่างนี้
ี ใช่คือมันจะรั่วหมดนะเพราะนั้นเนี่ยห้ามยาวเกินนะฮะห้ามยาวเกินไอ้เส้นหัวเปล่งตรงเนี้ยมันก็มีแต่ว่าถ้าเราจะเป็นหน้าผู้ชายเนี่ยควรจะมีเส้นลึกชัดแล้วก็อย่ายาวเกินถ้าหน้าผู้หญิงอ่ะมีมากก็ไม่ดี
<laughs> โอเค
นะฮะเพราะว่ามันต้องดูเพศอีกเพราะว่า ชายคือหยางผู้หญิงคือพลังหยิน
อ๋อ
นะฮะผู้หญิงเนี่ยถ้ามีเส้นเยอะเนี่ยนอกจากดูไม่งามแล้วก็หมายถึงว่าอาจจะทะนงตัวมากเกินไปไม่เชื่อฟังสามีก็ได้
โอเคค่ะ อืมแล้ว
ควรจะมีบางๆนิดหน่อยพอนะฮะ
มีคนถามว่าแล้วถ้าขมับตอบล่ะคะ
ขมับเนี่ยถ้าตรงเนี้ยเขาเรียกว่า วังของการสมรสนะฮะขมับตอบเนี่ยแล้วถ้ายิ้มแล้วมีเส้นหางตาขึ้นที่ขมับเนี่ย
ไม่ดีอีก
อันนี้ดีอันนี้ดี
เอาดีเหรอ
อันนี้ดีอันนี้ดีคือจะได้แต่งงานแต่ถ้าเกิดคนที่ขมับแบบนูนแบบนูนมากเนี่ย
นูนเกินไปอ่ะไม่ดีแต่ถ้าแบบ
ไม่ดีนูนไปไม่ดี
มันลึกเกินไป
มันเลื่อนไปก็ไม่ดีใช่
ก็ไม่ดีต้องแบบให้มันรับกับหน้าผาก
ให้มัน รับกับหน้าผากแล้วก็ดูพอดีพอดีอ่ะฮะนะดูพอดีพอดีอันนี้ก็จะได้แต่งงานได้เกี่ยวเรื่องสมรสการมีคู่ประมาณนี้นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูหลายๆจุด
อืม อืม อ๋อ <laughs> โอเค ค่ะ ก็จริงๆแล้วทุกส่วนที่ซินแสจิวพูดมาก็คือหลักๆมันก็จะเน้นในเรื่องของการเติมเต็มเป็นหลักเพราะว่า
นะ เติมเต็มด้วยใช่
ถ้ามันจะเน้นเรื่องของการเติมเต็มกับการฉีด
ใช่ อืม
พวกเก็บริ้วรอย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหน้าคนเราเนี่ยมันไปไหนมันจะตัวเนี้ยแหละเป็นตัวขายของคนเราละ
อื ม โอเค
นะจะพบปะใครเขาต้องมองหน้าเราก่อนละนะฮะ
ได้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวให้ซินแสดูอีกเคสหนึ่งดีกว่านะคะ
ได้ครับได้ครับดูเคสจริงๆเราจะได้รู้
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็
จะได้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนดีกว่า
ดูว่าเคสเนี้ยค่ะ ถ้าเขาทำไปแล้ว เขามีการเปลี่ยนแปลงยังไง รับทรัพย์ยังไงได้บ้างนะคะ
อ่า โอเคอันนี้ดูใกล้ๆเลย
ก็จะเป็นเคสอันนี้
นะฮะมี before กับ after เนอะนะฮะก็คืออย่างที่บอกว่าภูเขาทั้ง5ภูเขาทั้ง5เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ใช่ค่ะ
ภูเขาทั้ง5ก็คือหน้าผากนะพลังฟ้าโชคลาภนะจมูกต้องสวยก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพขุนคลังเก็บเงินเก็บทองแก้มสองข้างเพื่อที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีคนช่วยเหลือนะแล้วก็คางตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์เหมือนกันเพราะคางกับปากเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะฮะคือก่อนทำเนี่ยให้สังเกตดูคางเนี่ย คางสั้นนะคางสั้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภจะไม่มีจะเก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ และจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะแล้วพอมาเติมเต็มตรงนี้ปุ๊บนะฮะลักษณะคางเนี่ยมันจะสวยนะคือความโค้งมีความโค้งมากขึ้นโค้งเนี่ยคือธาตุทองปากคือธาตุน้ำคางก็คือธาตุน้ำมันจะเข้ากันนะฮะแต่อันเดิมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมๆไปนิดนึงเป็นโค้งที่แบบไม่ curve เลยนะก็เหมือนกับธาตุดินแต่ปากเป็นธาตุน้ำมันข่มดินกับน้ำกันอยู่ส่วนอันเดิมเนี่ยนะฮะแก้มนะฮะตัวแก้มเนี่ยนะฮะเป็นคนแก้มสูงนะฮะความรักจะไม่ค่อยจะดีหรือถ้ามีคู่ก็จะทะเลาะกันเถียงกันนะฮะแต่ว่าเราแก้ด้วยการเติมแก้มเข้ามานะฮะเติมแก้มเนี่ยให้อิ่มสองข้างนะแก้มอย่างที่บอกพอแก้มมันดีปุ๊บเนี่ยก็มีคนอุปถัมภ์ไปไหนจะซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวคนแม่ค้าลอตเตอรี่ก็หยิบหวยดีๆให้เราหยิบรางวัลให้เราได้แล้วเพราะนั้นเนี่ยเน้น5ภูเขาก่อน5ภูเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นของหน้าเรานะให้5ภูเขาเราสวยนะแล้วมีพลังอันเนี้ยถึงจะมีโชคมีลาภและสุขภาพก็จะดี
อืม โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับเคสตัวอย่างนะคะ ส่วนคนที่แบบมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าซินแสจะอยู่กับลูกน้ำแค่อีกแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ งั้นเดี๋ยวลูกน้ำขอประกาศผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รางวัลเดอร์มาโกนะคะ ก็คือคุณแพรวพันธ์นะคะทำถูกต้องตามกติกาทุกอย่างนะคะ ก็คือกดไลค์กดแชร์นะคะ เย้ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกคือสามารถนัดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สอบถามคิวกับแอดมินได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ทุกคนก็ได้รู้นะว่าการปรับโหงวเฮ้งรับทรัพย์เนี่ยจริงๆก็คือมันก็ดูได้ทุกช่วงอายุ
ใช่ใช่ดูได้ทั่วอายุ
แล้วก็ไม่ว่าจะสมัยก่อนหรือสมัยใหม่ ทุกคนก็ยังใช้ศาสตร์นี้ในการปรับรูปหน้าอยู่
ใช่ ศาสตร์นี้อยู่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเคค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าคนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ใช่ค่ะ
เอาไว้ได้ได้ได้ นะฮะ
อย่าลืมฝากเพจ <laughs> ลูกน้ำงงมากเลยตอนเนี้ย
เพจผมนะครับเพจผม
ให้ซินแสฝากเพจนิดนึงดีกว่าเผื่อมีคนสนใจ
ใช่ครับก็พิมพ์ว่าสำนักมังกรเขียวแล้วเว้นวรรคแล้วก็ซินแสจิวนะฮะนะก็เข้าไปชมในเพจผมได้นะฮะใช่ก็เร็วๆนี้ก็มีเล่าให้ฟังก่อนเมื่อเดือนที่แล้วผมก็พาลูกศิษย์ไปไหว้ไอ้ไข่นะ
อ๋อ
ไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชนั่นแหละผมได้เลิกเรื่องการคำนวณผมเองผมบอกว่าต้องไหว้วันที่8เดือน8 นั่นแหละแล้วไอ้ลาซาด้าส่งมา8
ค่ะ ค่ะ
8คูณ8ลดราคาผมว่าเฮ้ยทำไมเลขมันสวยอ๋อเลิกผมเองนี่ผมก็เลยหยิบลอตเตอรี่882คู่ก็ถูกเลย
ถูกเลย
ถูกเลยไม่ถูกหวยมา 8 ปี 8ปีไม่ถูกเลย
หนูก็มีเหมือนกัน หนูก็มี โปร9เดือน9 ค่ะ
อ๋อเหรอเนี่ย
ใช่
อันเนี้ยพอเนี้ยพอมาเดือน9แล้วเนี่ยโอ้โห
คือขอ ใช่หนูก็มีโปร9เดือน9ซึ่งอยากให้ทุกคนไปติดตามเพจโมนาคลินิกเหมือนกันเพราะมีโปรเด็ดๆ
อ๋อ โดดเด็ดใช่ไหมได้เลย
โปร9เดือน 9ของหนูเอง
หรือลองซื้อ99ดูก็ได้งวดนี้
ยังไงก็ฝากติดตามโปร9เดือน9นะคะก็สิ้นสุดวันที่9เดือน9นะคะ
อืม ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงอย่าลืมเข้าไปดูกันที่เพจโมนาคลินิกนะคะรับรองว่าเป็นโปรสุดปังแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นฝากอีกนิดนึงก็คือเราทำบุญด้วยนะครับนะฮะไม่ว่าจะใส่บาตรสังฆทานไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาทุกครั้งที่เราปรับรูปหน้าเนี่ยเทวดาประจำตัวเราเขาอาจจะจำเราไม่ได้ก็ได้อ่า
โอเคค่ะ อืม
เราก็ต้องเหมือนกับว่าทำบุญให้เทวดาประจำตัวเราให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้เขารู้ว่าเออเราได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือทำอะไรมาอะไรเงี้ยนะมันก็จะได้ดีทั้งข้างนอกทั้งข้างในอ่า
ค่ะ อืม
นะฮะ
โอเคค่ะอันนี้วันนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับโหงวเฮ้งรับทรัพย์แล้วก็ไม่เพียงแต่รับทรัพย์แต่ว่าเรายังได้รูปหน้าที่สวยสวยขึ้นด้วยแน่นอนนะคะแต่ต้องมาปรับกับเราที่โมนาคลินิก
อืม อืม สวย สวยขึ้นด้วยใช่ถูกต้อง โมนาคลินิกเลย
ราชพฤกษ์บายหมอบุ๋มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับหมอผมมือนิ่มมาก
<laughs> มือนิ่มเพราะว่าซินแสก็จะเป็น
ใช่
ลูกค้าประจำที่ชอบมาดูแลผิวหน้ากับคลินิกเยอะดูซินแสว่าหน้าเด็กแค่ไหน
ลูกค้าประจำใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้วครับนี่
ใช่ไหม โอเคค่ะวันนี้นะคะลูกน้ำกับซินแสนะคะก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามที่เพจโมนาคลินิกด้วยนะคะอย่าลืมโปร9เดือน9กันด้วยนะคะหมดวันที่9เดือน9นะคะแล้วก็วันพุธหน้าเราก็ยังมีไลฟ์อยู่เหมือนเดิมนะคะ1ทุ่มตรงนะคะคลินิกของเราตั้งอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์นะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้3ช่องทางนะคะก็คือทางเพจโมนาคลินิกนะคะที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะคะแล้วก็ใน
ครับ ลาไปก่อน
Line @monaclinic อย่าลืมแอดด้วยนะคะแล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะ 0925654478 นะคะส่วนคนที่มีคำถามทิ้งท้ายนะคะก็สามารถทิ้งท้ายไว้ได้นะคะหรือว่าใครอยากจะมาดูดวงกับซินแสนะคะสามารถ
อ่า
ติดต่อช่องทางไหนนะคะขออีกทีนึงค่ะ
ทางเพจผมก็ได้นะฮะ
เพจอะไรคะ
พิมพ์ว่าสำนักมังกรเขียว
สำนักมังกรเขียว
แล้วก็ซินแสจิว
ซินแสจิวนะคะโอเคงั้นวันนี้ลูกน้ำกับซินแสจิวนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะงั้นขอบคุณซินแสด้วยค่ะ
อ่า ครับขอบคุณคร
บ๊ายบัาย
บบ๊ายบายครับ